โอเคครับ เดี๋ยวเรา <coughs> โอ้แย่ เดี๋ยวเราจะมาลองท่อ sc project กันนะครับ อ่า นะครับ เป็นโปรเจกต์ตัวยาว ยาวจากปกตินิดนึงเนาะ เมื่อก่อนผมใส่ สิบแปด นิ้ว จะลองแบบ ลั่นๆบ้าง เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันกัน เดี๋ยวก็จะซัดกันแบบ เอาแบบว่าถ้าตำรวจเห็นนี่คือขี่ตามครับ มีแต่คนอวยพรครับ ทั้งทั้งซอยอะทั้งเส้นเนี่ย อืม อันนี้แค่เดินเบานะ เดินเบาก็ไม่เบาแล้วอะ ยังไงพี่ผมไปก่อนนะ โอ้ อ่าอันนี้ผมได้อ่าใส่จุดจุกลดเสียงตรงกลางก่อนที่ไปถึงท่อ ใส่ไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าอ่า เอาตรงๆนะมันเป็นคอฟูแล้วมันไม่มีแคทใช่ไหมคือผมขี่ไม่ได้ครับมันดังไปผมนี่ปวดหูเลย ผมนี่เจ็บโกกหูเลยทีเดียว อารมณ์มีคนเอามือมาตบบ้องหูผมตลอดเวลา แต่ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันบิดบิดติดมือเลยนะเพราะว่าท่อมันโล่งอะ เอาให้เหลืองไปเลย โอ้ยโค้งก่อน ว้าว ว้าวไปหมดแล้วมั้ง โอ้โห อืม อืม ฮะเติมน้ำมัน มาเติมน้ำมันมามาปั๊มมาเติมน้ำมันเข้าบ้าน โอ้ลืมลืมโทษที เนี่ยบ่เลิกเนี่ย
ไม่ได้ไปกินข้าวกับปีตอย
บ่ไปมีตังค์มันผูกจะ ไปขึ้น นั่นนี่หม่อนไปหางเจ้าหมื่นเลย จะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น
ก็พวกแยกกัน
ฮะ
คนเดียว
คนเดียว ทำคลิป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  เฮ้ยหยุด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 หยอกหยอก กดเพียสักสาวก็ได้ ฮะ เอาจริงๆนะเสียงเหมือนเหมือนตอนไม่ได้ใส่ท่อ ไม่ต่างต่างนิดเดียว อ่าเสียงมัน เสียงมันจะไม่ค่อยต่างตอน คอทอไอ้ทุยถอดคออ่ะ What the fuck? เออไม่ต่างกันเลย เพราะว่ายายแก้วตรงปลายอ่ะมันมันหนาอยู่นะแต่ว่าด้วยการที่ท่อมันเล็กไงเออมันเลยทำให้แบบ เสียงมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอยากอัดจริงๆมันก็อัดไม่ได้เพราะว่าถนนมันมันก็ได้แค่นี้ครับมันต้องเป็นอีกเส้นหนึ่งเนาะ วันนี้ผมแค่มาเติมน้ำมันเฉยๆ โอ้โหเหี้ยเสียงดังชิบหาย ถ้าเสียงไม่ได้ยินผมพูดก็ขออภัยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่งเสียงดังชิบหาย เอฟเฟกต์กระจาย แรกๆมันก็แรงแม่งแรงทุกคันอ่ะเออแต่ไม่รู้นะคันอื่นอาจจะยังไงไม่รู้แต่สำหรับคือสำหรับผมคือ ไอ้เหี้ยเอ้ยขับมาสักพักแล้วเนี่ยแม่งเปิดแบบเปิดเล่นน่ะ เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะเหมือนเราชิน torque อ่ะอืม คือมันเป็นอาการคนอยากอัพซีซีนะครับนะทุกวันนี้ รถเยอะก็อย่าไปขับเร็วเนาะถ้าไม่เยอะก็ว่ากันอีกทีนั่นแหละ ขับรถอ่ะ ไอ้เหี้ยตำรวจ อ้าย ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วกู นั่งกันเต็มเต็นท์เลยแหม น่ากลัวชิบหายเลยรถพ่วงเนี่ยแม่งมันจะเบียดกูหรือเปล่าวะ ตอนนี้เราก็เข้าบ้านนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ได้พบปะกับอ่าบรรดาพ่อๆทั้งหลายนะครับ ที่นั่งอยู่ข้างถนนพร้อมกับ บิ๊กไบค์คู่ใจของเขานะครับอ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ผมก็ไม่อยากจะไปขัดเขาเท่าไหร่ อืมขับน่ากลัวจังเลยขับน่ากลัวจังเลย โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละไม่มีสาระกูแค่มาอัดรถเล่นกูเครียดกูทำงานจบ อ่าคลิปนี้ก็ อัดรถเล่นเฉยๆเนาะ มาเติมน้ำมันนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายคลิปที่บนเขาเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน นะ โอเคแค่นี้แหละ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์กดอ่ามีอะไรกดให้หมดอะยกเว้น dislike นะไม่ต้องไปกด ให้เพจผมด้วยให้ให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะเออ วันนี้ก็มาลอง test เสียงพวกอ่าท่อ sc project จะเป็นตัวยาวไม่ใช่ตัวสั้นตัวเขาเรียกว่าปากงุ้มอ่า โอเคแค่นี้แหละครับเข้าบ้านก่อนสวัสดีครับ
คลิปกูจบแล้วกดซับให้กูด้วยเลย